ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่รักทุกท่านครับผมอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมก็มีโอกาสได้เข้ามาตรวจเยี่ยมนะครับภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการในเรื่องของ โรงพยาบาลสนามเพชรปุระนะครับแห่งนี้ซึ่งตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ของเรานะครับซึ่งเราก็ได้ดำเนินการนะครับมาเป็นเวลา 4-5 วันนะครับวันนี้ก็ค่อนข้าง สำเร็จเรียบร้อยดีนะครับสถานที่นะครับก็เหลือแต่ทางเรื่องเทคนิคนะครับเดี๋ยวทางคุณหมอก็คงจะได้ดำเนินการในการที่จะนำเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นมาติดตั้งนะครับแล้วก็คาดว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับจะสามารถเปิดดำเนินการใช้ ที่จะเอาไว้ดูแลผู้ป่วย ได้ในอีกโรงพยาบาลสนามหนึ่งนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้รับผิดชอบในเรื่องของ การจัดสถานที่นะครับเตียงนะครับตู้อุปกรณ์เครื่องใช้นะครับจนตลอดไปจนถึงมุ้งนะครับแล้วก็แปรงสีฟันยาสีฟันนะครับหมอนทุกอย่างในสนาม ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับทางองค์การบริหารจังหวัดก็คิดว่าน่าจะเป็นที่พร้อมในการที่จะรองรับแล้วก็ดูแลพี่น้องของเรานะครับที่เป็นผู้ป่วยนะครับติดเชื้อนะครับก็สาธารณสุขจังหวัดเองนะครับโดยคณะกรรมการควบคุมโรคทางโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เองนะครับโดยคุณหมอที่รับผิดชอบบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านก็ได้มา ตรวจเยี่ยมดูทุกวันนะครับสถานที่แห่งนี้พร้อมที่จะใช้งานในวันสองวันนี้แล้วครับ ครับสำหรับภารกิจอื่นๆนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแก้ปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้ใช้งบประมาณในการที่จะซื้อ antigen test นะครับต้องเป็นการตรวจด่วนนะครับมอบ ตัว test ด่วนเนี่ยนะครับให้กับทางท่านสาธารณสุขจังหวัดนะครับไปเป็นจำนวน 10,000 ชุดด้วยกันนะครับเพื่อที่จะ เร่งนะครับค้นหาผู้ป่วยนะครับในเชิงรุกนะครับแล้วก็จะได้หยุดในสิ่งที่ไม่ควรให้มันจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับก็พยายามที่จะใช้และคณะกรรมการช่วยเหลือ ประชาชนของอบจ.ก็จะประชุมนะครับเพื่อที่จะเตรียมการในการจัดหานะครับอุปกรณ์ในการที่จะใช้แก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็น ชุด PPE สำหรับเจ้าหน้าที่ในการที่จะเข้าไปค้นหาเชิงรุกนะครับสำหรับหน้ากากอนามัยนะครับแมสนะครับเจลนะครับโดยเฉพาะ antigen test นะครับที่เรามีความจำเป็นต้องใช้นะครับเครื่องพ่นยานะครับยาที่ใช้พ่น ทางผมเองนะครับผมก็ได้ ใช้งบประมาณส่วนตัวนะครับร่วมกับสจ.หลายๆท่านนะครับซื้อรถพ่นยามาต่างหากเนื่องจากว่า ด้วยระเบียบเราไม่สามารถใช้งบประมาณของอบจ.นะครับไปซื้อรถ ฉีดพ่นมาได้นะครับทางเราก็ รวบรวมกันนะครับแล้วก็ซื้อมาเพื่อเป็นการบริการพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้มันได้ทันใจนะครับให้มันได้ คล่องตัวนะครับเราก็ใช้รถในส่วนของเรานะครับสจ.นายกอบจ.ก็ได้สละเงินเดือนกันทั้ง ครั้งชุดที่แล้วและครั้งนี้ด้วยก็จำนวน2ครั้งนะครับ2เดือนด้วยกันนะครับก็ได้เงินมาประมาณล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่าบาทนะครับเราก็ช่วยกันในทุกๆมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคการเมืองไม่ว่าจะเป็น ภาคเอกชนนะครับทุกคนช่วยกันนะครับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ จังหวัดเพชรบูรณ์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านกฤษคงเมืองเป็นประธานนะครับเราเดินไปในทิศทางเดียวกันนะครับทั้งจังหวัดเพื่อที่ให้ ปัญหาทั้งหมดมันจะได้คลายนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาไปได้พร้อมๆกันทั้งจังหวัดนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันสมัครสมานสามัคคีกันนะครับแล้วเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับในส่วนอื่นๆที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจะต้องดำเนินการตามภารกิจต่อๆไปเนี่ยนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ยินดีนะครับที่จะ เป็นหน่วยงานสนับสนุนนะครับอีกหน่วยงานหนึ่งเพื่อที่จะให้ ความคล่องตัวในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในปัญหาของโควิด -19 ในครั้งนี้นะครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะชี้แจงให้ทางพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับทราบองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จัดซื้อหรือสั่งจองนะครับวัคซีนของโมเดอร์นานะครับตามที่สภากาชาดนะครับได้โควต้า วัคซีนโมเดอร์นามาจำนวน1 ล้านโดสนะครับก็จัดสรรแบ่งให้อบจ.ต่างๆทั่วประเทศนะครับอบจ.เพชรบูรณ์ได้รับจัดสรรมา 10,000 โดสนะครับงบประมาณไป 11 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ทางองค์การบริหารจังหวัดก็ได้มอบหมายให้วัคซีนเนี่ยนะครับ ไปบริหารจัดการโดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อที่จะไม่เกิดการซ้ำซ้อนนะครับทางคณะกรรมการควบคุมโรคเนี่ยก็จะเป็นผู้จัดสรรและก็บริหารจัดการวัคซีนนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะไม่ได้มีส่วนเข้าไปบริหารจัดการนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่า ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอยากที่จะมีวัคซีนดีๆให้พี่น้องทุกคนนะครับแต่ก็ไม่สามารถจัดหามาได้ในระยะเวลาอันสั้นนี้นะครับแล้วก็ด้วยปัญหาเรื่องงบประมาณที่เราไม่สามารถหามาได้เป็นจำนวนเพียงพอแต่ผมคิดว่า ภายในไม่กี่เดือนนี้นะครับทางรัฐบาลก็น่าจะจัดสรรและหาวัคซีนนะครับมาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเราชาวไทยโดยเฉพาะ พี่น้องเราชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับซึ่ง วัคซีนต่างๆเนี่ยนะครับ ของโมเดอร์นาที่ทางอบจ.จองไปเนี่ยก็คาดว่าจะได้ในไตรมาสที่ 4 ช่วงเดือนตุลาถึงเดือนธันวานะครับก็ยังไม่ได้มีวันที่แน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยจึงนำเรียนชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับถ้ามีโอกาสนะครับได้ มีวัคซีนได้จัดสรรหรือแบ่งมาอีกทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็พร้อมนะครับที่จะหางบประมาณในการที่จะไปจองวัคซีนเพื่อที่จะมาให้เกิดความคล่องตัวในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ในการที่จะได้รับวัคซีนครับสำหรับโรงพยาบาลสนามนะครับตอนนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเองนะครับก็ได้ใช้สถานที่ที่เป็นของอบจ.ดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นหอประชุมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เองนะครับก็เราก็ใช้เป็นสถานที่ฉีดวัคซีนของพี่น้องอำเภอเมืองนะครับ มีหอประชุม ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดที่วิเชียรบุรีเราก็ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับของอำเภอวิเชียรบุรีนะครับยังมีราชพฤกษ์รีสอร์ทของอำเภอเขาค้อตอนนี้เราก็ใช้ เป็นโรงพยาบาลสนามของอำเภอเขาค้อนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทุกที่ก็ คนป่วยเราก็เต็มนะครับเต็มเนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากพี่น้องเราที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่กรุงเทพอยู่จังหวัดพื้นที่สีแดงนะครับก็มีความต้องการที่จะกลับมารักษาตัวที่บ้านนะครับเราก็ยินดีนะครับก็ทุกหน่วยงานนะตลอดจนคณะกรรมการควบคุมโรคโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับก็มีนโยบายที่รับพี่น้องเรากลับบ้านนะครับมาช่วยกันดูแลในจังหวัดของเรานะครับทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาลตลอดจนองค์การบริหารส่วนตำบล ทุกวันนี้ทุกคนช่วยกันนะครับช่วยกันก็จึงขอให้พี่น้องประชาชนเรานะครับช่วยกันสมัครสมานสามัคคีดูแลตัวเองดูแลชุมชนนะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นรอดปลอดภัยจากโควิด -19 ในครั้งนี้ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอส่งความปรารถนาดีไปยังพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่รักทุกท่านครับขอบคุณมากครับ